ส่วนนี้พื้นที่ทั้งหมดประมาณ8ไร่ของผมจะเน้นทำนอกฤดูเป็นหลักเพราะว่าราคามันก็จูงใจอยู่ ผมไว้ใบ3ใบนะครับเราได้เปรียบทุเรียนสามารถออกดอกได้ง่ายขึ้นเพราะเราสามารถพักต้นได้นานสะสมอาหารได้นานกว่าก็เลยทำให้ออกดอกง่ายขึ้น คาดว่าน่าจะช่วงกุมภา67อย่างน้อยน่าจะเฉียดเกือบ200เราเอาคุณภาพไว้ก่อนผลผลิตมันต้องมาตรฐานส่งออก
ทำนอกฤดูคือปริมาณน้อยคือต้องการราคาที่สูงในขณะเดียวกันคุณภาพก็ต้องดีด้วย เราจะต้องการผลผลิตที่สวยก็ต้องให้ต้นสวยใบสวยก่อนจำนวนยอดที่ผมต้องลงสารต้องอย่างน้อยต้อง3ยอดนะเพราะเรียนถ้าสมบูรณ์อัตราการออกดอกมันก็สมบูรณ์ลูกก็จะสวยครับเพลงนี้คือการจัดการที่ดีบวกอากาศที่ลงตัวก็คือได้รุ่นเดียวกันหมดเลย ต้นที่สมบูรณ์ใบพร้อมกิ่งพร้อมก็ประมาณ 80-90 หรือถึง100ก็มีครับของผม <laughs> ปีที่แล้วเพลงนี้80 ตันปีนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะมากกว่านั้นครับ
สวัสดีครับผมธานินใจห้าวครับสวนทุเรียนธานินตอนนี้กิจกรรมที่ผมทำอยู่หลักๆก็จะมีสวนทุเรียนสวนสละนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันผมทำมาก็เกือบ20 ปีแล้วครับ ส่วนนี้พื้นที่ทั้งหมดประมาณ8ไร่ครับปีนี้ย่างเข้าปีที่6ครับของผมจะเน้นทำนอกฤดูเป็นหลักเพราะว่าราคามันก็จูงใจอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วงนอกฤดูเนี่ยเราสามารถเลือกเวลาการผลิตได้เพื่อไม่ให้ตรงกับประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าตรงกับการผลิตของในภาคต่างๆของในเมืองไทยเอง เมื่อก่อนเดิมแปลงนี้ก็เป็นพื้นที่ปลูกยางพาราเก่าจะเห็นบริเวณในสวนเนี่ยว่าที่นี่ของผมเนี่ยจะลักษณะปลูกคือปลูกระยะชิดนะครับแล้วก็ปลูกต้นคู่ด้วยเพราะว่าตอนแรกก็มองถึงภาพว่ายางพาราเดิมเนี่ยเขาตายยืนต้นเยอะหรือว่าตายหน้าคอดินหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องเชื้อราในดินเยอะก็เลยตัดสินใจว่าเราน่าจะปลูกต้นคู่ถ้าหากต้นไหนตายหรือว่าต้นไหน ไม่โตเนี่ยเราสามารถที่ว่าจะมีทุเรียนอยู่เต็มแปลงได้แต่ปลูกต้นคู่นะครับมันก็ต้องมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเรื่องการจัดการเรื่องการแต่งกิ่งตอนนี้คู่ด้วยทีด้วยจากที่ว่าผมปลูก8x9แต่ระหว่าง8เมตรตรงเนี้ยผมก็ยังไปใส่ระหว่างกลางอีกคือเหลือประมาณสัก 4.5 คูณ 9ก็กลายเป็นระหว่างแถวห่างระหว่างต้นจะทีถามว่ามีข้อดีไหมก็บอกว่ามีข้อดีคือช่วงแรกพูดถึงการคืนทุนปลูกทีหรือว่าปลูกต้นคู่เนี่ยต้นมันจะเยอะพอต้นเยอะเนี่ยผลผลิตช่วงแรกเราจะได้คืนทุนได้เร็วกว่าการปลูกห่างคิดว่าพอออกดอกเต็มที่ตัดผลผลิตนะครับก็ต้องมีการจัดการเรื่องการแต่งกิ่งให้มากดีกว่านี้ ทุเรียนนอกฤดูเป็นที่ทราบว่าเราทำฝืนธรรมชาตินะครับ ลักษณะหนึ่งนะครับสภาพฝนฟ้านะครับฝนจะตกเยอะกว่าปกติเท่ากับว่าเราทำข้าวช่วงฤดูฝนช่วงที่ว่าเราทำนอกฤดูเนี่ยเราต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการดูแลต้นดูแลใบอะไรพวกนี้ด้วยปัจจัยการออกดอกเนี่ยมันจะเยอะกว่าช่วงฤดูปกติ ปกติทุกปีเนี่ยผมจะลงสารช่วงเมษาพฤษภาแต่ปีนี้ตัดสินใจว่าจะลากไปอีกยอดหนึ่งคือได้3ยอดเต็มจากที่ว่าผมไว้ใบ3ยอด3ใบก็กลายเป็นว่าเราได้เปรียบทุเรียนสามารถออกดอกได้ง่ายขึ้นเพราะเราสามารถพักต้นได้นานสะสมอาหารได้นานกว่าถึงแม้สภาพอากาศมันจะไม่ค่อยอำนวยมากสักเท่าไหร่แต่ของเรามีโอกาสที่จะออกดอกได้ดีกว่านะครับตอนแรกผมยังมองนึกว่าเราลากไป3ยอดกับเพื่อนออกได้2ยอดเขาลงสารละเราเริ่มคิดแล้วว่าโอ้โหของเราลากอีกยอดหนึ่งก็ประมาณ2เดือนกว่า3เดือนต้นทุนตรงนั้นมันคือเพิ่มขึ้นแต่พอมาสรุปของคนที่เขาลงสารก่อนเราอีกของเขาตอนนี้เขายังไม่ออกเลยถึงของเขาจะออกใบจะโทรมหน่อยนึงเพราะว่าช่วงสภาพอากาศตอนนั้นมันไม่ให้ฝนจะตกสภาพอากาศความชื้นอากาศน้อยหรือยังไงก็แล้วแต่ดอกมันจะไม่ออกหรือว่าออกมาน้อยกลับกลายเป็นว่าจากที่ผมมองคิดว่าของเราต้นทุนเพิ่มกลับว่าตอนนี้ของเรามีความได้เปรียบเยอะ คือเราสะสมอาหารมานานจนต้นมีความพร้อมและมันออกดอกง่ายกว่า ของผมนี่ก็คือลงสารช่วงปลายมิถุนาประมาณสักเดือนกว่าๆเริ่มมีดอกนะครับแต่อย่างที่บอกตอนต้นว่าฝนมันชุกฝนมันคือประมาณ4วัน5วันฝนก็ตกครั้งหนึ่งนะครับระหว่าง4วัน5วันนั้นก็มีตกประปรายมาบ้างดีว่ามีการสะสมอาหารมาดีก็เลยทำให้ออกดอกง่ายขึ้น การสะสมอาหารก็เราพยายามสะสมอาหารจนกว่าดอกของเรามีพร้อมที่จะมีลูกเหมาะสมสำหรับแต่ละต้นคือถ้าดอกยังไม่พอเราก็ต้องมีการสะสมอาหารต่อเนื่องไปเรื่อยๆดอกปีนี้ก็ถือว่าประมาณสัก 80% ถือว่ามีความพอใจอยู่กับสภาพที่ฝนตก4วัน5วันตกครั้งเนี่ยก็ถือว่าฝนหนักอยู่พอใช้ได้การแต่งดอกมันจะมีปัจจัยในการติดผลด้วยนะครับอย่างเช่นปีนี้ผมคิดว่าดอกของเราจะไปบานช่วงที่ว่าฝนอาจจะหนักก็เลยคิดว่าจะไว้ดอกให้มันเยอะกว่าปกติเยอะกว่าช่วงฤดูนิดนึงเพราะว่าการที่เราไว้ดอกเยอะเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยกำบังฝนได้เพื่อระหว่างที่ดอกบานเนี่ยฝนตกแล้วดอกเกสรเขาจะไม่เปียกในส่วนเรื่องจะเป็นเชื้อรามากไหมก็คืออย่างที่บอกก็คือเราต้องฉีดควบคุมป้องกันเชื้อราไว้ก่อน ผมทำทุเรียนมาเกือบ 20 ปีแล้วแต่ละปีนะครับสภาพอากาศสภาพปัญหาแทบไม่เหมือนกันสักครั้งในแต่ละปีบางปีเจอฝนแรงจัดบางปีอย่างเช่นปีนี้ตอนแรกเรามองว่าเอลนิโยมันจะทำให้ปริมาณฝนน้อยแต่แล้วแถวบ้านเรามันไม่ได้ รับผลตรงนั้นปริมาณฝนมันไม่ได้น้อยกว่าที่คิดแต่มันตก เรื่อยๆนะครับตกตลอดแล้งได้ประมาณสัก4 วัน 5 วันเอาตกอีกแล้วถ้าเราไม่ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยความสำเร็จจากการทำสวนนี่ก็มันจะน้อยตาม บางอย่างเนี่ยผมบอกเลยว่าเราเองชาวสวนเราไม่มีโอกาสที่จะไปศึกษาความรู้อะไรได้มากมายผมพยายามปรึกษาทีมงานนักวิชาการของตาคูนว่าตอนนี้ของผมมีอาการลักษณะแบบนี้มันเป็นอะไรก็คือ จะเป็นเพี้ยจักจั่นจะเป็นจำพวกไรอะไรต่างๆพวกนี้ก็คือส่งภาพให้เขาดูแล้วก็ให้เขาแนะนำว่าเราสมควรจะใช้ตัวไหนผมประทับใจในตรงเรื่องที่ว่าเขาไม่ได้มาเพื่อขายผลิตภัณฑ์ของเขาอย่างเดียวเขามาเพื่อแนะนำการดูแลรักษาเกี่ยวกับเรื่องโรคพืชแมลงศัตรูพืชแต่ละช่วงแต่ละรุ่นแต่ละวัยเนี่ยครับว่าเราจะมีวิธีการป้องกันรักษายังไงทุเรียนสมควรผลิตช่วงไหนปัญหาของแต่ละภาคที่เขาเคยเจอมาคือปัญหาอะไรบ้างนะครับแล้วก็เราสามารถได้รู้ว่าทุเรียนเราจะสมควรจะออกช่วงไหนเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดนักวิชาการของตราคูนหรือว่าทีมงานของตราคูนเนี่ยครับเขาเดินทางไปทั่วประเทศสามารถหาข้อมูลมาให้เราตัดสินใจในการผลิตทุเรียนถวายแต่ละฤดูนะครับ ของผมแปลงนี้คาดว่าน่าจะช่วงกุมภา 67 ชุดแรกน่าจะเป็นช่วงปลายมกราประมาณนั้นถ้าเท่าที่คุยกับคนตัดหรือว่าลงต่างๆนะครับราคาน่าจะดีคาดว่าอย่างน้อยนะครับน่าจะเฉียดเกือบ200แต่ถึงเวลาตัดจริงๆนั้นก็คือเรื่องหนึ่งเราเอาคุณภาพไว้ก่อนผลผลิตมันต้องมาตรฐานส่งออกนะครับ ผมพยายามรับมาจากทุกฝ่ายไม่ว่านักวิชาการจากไหนเข้ามานักวิชาการจากบริษัทเข้ามาหรือว่านักวิชาการส่งเสริมอะไรแล้วแต่ผมจะพยายามรับมาปฏิบัติให้เข้ากับรูปแบบในพื้นที่สภาพปัญหาหรือว่าสภาพพื้นที่ของเรามันจะไม่เหมือนกันทุกพื้นที่นะครับนั่นคือการปรับเอามาใช้เราจะประสบความสำเร็จ จากการทำ ทุเรียนนอกฤดูได้ก็คือนั่นคือการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเรื่อยๆ
ผมชื่อคณิสรวงสุวรรณนะครับสวนทุเรียนคณิสรนะครับตรงนี้เป็นทุเรียนอายุ10 ปีนะครับเนื้อที่ก็28 ไร่จำนวนต้นก็500 กว่าต้นครับเป็นพันธุ์หมอนทองและระยะปลูกก็คือ8x8 นะครับทำทวายมาปีนี้เป็นปีที่5ครับโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทแพลนท์โพรตราคูนเป็นหลักนะครับคือเหมือนจะ 100% นะครับใช้มาอย่างต่อเนื่อง ก็เป็นเวลา4 ปีครับ4 ปี คือจุดหลักก็คือทำนอกฤดูคือปริมาณน้อยคือต้องการราคาที่สูงคือจะได้ราคาดีคือต้องการราคาในขณะเดียวกันคุณภาพก็ต้องดีด้วยนะครับ ก็เริ่มจากการตกแต่งกิ่งนะครับคือตัดลูกเสร็จก็คือทำการตกแต่งกิ่งให้มันโปร่งเพื่อที่จะให้ได้แสงคือมันจะง่ายต่อการแตกยอดนะครับแล้วก็ล้างต้นก็ใช้พวก ยากำจัดเชื้อราแบบนี้แล้วก็ฉีดล้างดินแล้วก็ที่สำคัญก็คือใช้สูตรคูณดึงใบอ่อนนะครับฉีดอย่างต่อเนื่องอาทิตย์ละครั้งนะครับจำนวนยอดที่ผมต้องลงสารต้องอย่างน้อยต้อง3ยอดนะครับเพราะเรียนถ้าสมบูรณ์อัตราการออกดอกมันก็สมบูรณ์ลูกก็จะสวยครับให้ต้นสวยก่อนครับแล้วก็ผลผลิตก็จะดีมาทีหลังการจัดการทุกอย่างมันก็ง่ายครับถ้าเกิดต้นสมบูรณ์ของผมก็ลงสารปลายเมษาก็สะสมอาหารก็ใช้สูตรคูณสะสมอาหารไป6ครั้งแล้ว ก็ใช้สูตรดึงดอกแล้วก็ขั้วเหนียวนะครับตามลำดับและตอนนี้ก็คือใช้ชุดขยายผลอ่อนอยู่ในระยะช่วงไข่ไก่ก็คือใช้มาเป็นช่วงเป็นช่วงดีอย่างหนึ่งตรงนี้คือทำง่ายเพราะว่ามันไปเป็นตามสเต็ปครับคือสวนนี้มีรุ่นเดียวรุ่นเดียวจบคือการจัดการง่าย ในส่วนนี้การตกแต่งดอกก็มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าดอกเยอะการแย่งอาหารก็จะเยอะจะทำให้ต้นโทรมและก็เมื่อดอกบานก็จะร่วงเยอะเพราะว่าดอกมันก็เยอะการดึงอาหารมันแย่งกันในแต่ละดอกวิธีการของผมก็คือจะแต่งดอกที่โคนกิ่งและก็ปลายกิ่งออกดูให้มันสม่ำเสมอครับช่อไหนที่เยอะก็ดึงออกให้มันเป็นแถว คือจะเอาออกส่วนที่ติดกับต้นกับปลายเราไว้ลูกก็คือส่วนที่อยู่ตรงกลางเพราะว่ามันถ้าไปปลายมันก็การจัดการยากเพราะอารมณ์อะไรมันก็แรงและกิ่งมันเล็กส่วนโคนก็คือเกะกะต่อการทำงานบางทีเราต้องขึ้นต้องลงอยู่ตลอดก็เลยไว้ตรงกลางแล้วก็ลูกมันจะสวยด้วยถ้าอยู่ที่โคนกิ่งลูกก็จะไม่ค่อยสวยเพราะการแย่งอาหารมันจะไม่ทันที่ปลายกิ่ง เทคนิคนะครับของผมจะแต่ง3ช่วงช่วงแรกก็คือไข่นกกระทาแต่งไปช่วงหนึ่งตอนนี้ก็เป็นไข่ไก่นะครับคนงานเพิ่งแต่งเสร็จไปและหลังจากนั้นก็ ไข่งานก็คือเสร็จหลังจากนั้นก็เดินสำรวจดูว่าผลไหนที่อาจจะไม่ทันหรือว่ามันผิดปกติก็เอาออก10 ปีนะครับต้นที่สมบูรณ์ใบพร้อมกิ่งพร้อมก็ประมาณ 80-90 หรือถึง100ก็มีครับของผม คือสำหรับปีนี้ก็คือผมก็พอใจมากเลยครับสำหรับปีนี้นะดูแล้วมันก็เต็มที่ทุกต้นแต่เป็นปีที่ยากสำหรับจังหวะอื่นหรือแปลงอื่นนะครับแต่ปีนี้สำหรับของผมก็ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจน่าจะ มากกว่าปีก่อนๆครับ อย่างปีนี้นะครับของผมคือดอกออกเยอะปัญหาใบอ่อนจะน้อยแต่ถ้าเกิดต้นไหนที่ดอกออกน้อยปัญหาใบอ่อนก็จะมาก็ผมจะใช้วิธีใช้กลุ่มสารเคมีที่ควบคุมการเจริญเติบโตบวกกับปุ๋ยน้ำนะครับฉีด2รอบนะครับห่างกัน 3-5 วันหรือฉีดจนกว่ายอดจะนิ่งนะครับเป็นสูตรของผม เรื่องยอดอ่อนไม่น่ากลัวอยู่ที่เราแต่งถ้าแต่งอาหารพอมันก็ไม่ร่วงคือเราเอาส่วนเกินออกส่วนที่มันรับได้เลี้ยงได้มันก็ไม่ร่วงที่ร่วงก็คือร่วงจากมันแย่งอาหารนี่ไม่ร่วงสักลูกเดียว <laughs> คือกรณีที่เราแต่งเสร็จนะครับคือการแต่งสำคัญมากและจะทำให้ลูกเสมอ น้ำหนักดีทรงสวยก็ผมจะเน้นการจัดการเป็นสำคัญ ปีที่แล้วแปลงนี้ก็80 ตัน ปีนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะมากกว่านั้นครับ <laughs> แต่ดีกว่าปีที่แล้วเยอะคาดการณ์ว่าน่าจะ200 บวกบวกแปลงนี้คือการจัดการที่ดีบวกอากาศที่ลงตัวก็คือได้รุ่นเดียวกันหมดเลย แพลนท์โพรตราคูนนะครับมาช่วยตั้งแต่วางแผนการผลิตคือให้ผลิตตรงช่วงที่ของน้อยครับคือเน้นหนึ่งต้องมีต้องขายได้ราคาเพราะว่าต้นทุนมันก็สูงแต่ทางบริษัทแพลนท์โปรก็มาช่วยในเรื่องการผลิตและการตลาดจะเหมาะที่จะทำช่วงไหนและก็วิเคราะห์อากาศให้ด้วยว่าช่วงไหนน่าจะออกดอกเหมาะสำหรับการลงสารคือส่วนมากข้อมูลเนี่ยผมก็ได้จากบริษัทเพนโปรเนี่ยครับคือเห็นว่าในทีมงานของผมเนี่ยครับคือจะทำรุ่นหลังๆทั้งนั้นนะครับไม่ไปชนกับทางเวียดนามทางที่อื่นนะครับ คือวิเคราะห์ตลาดด้วยไม่ใช่ทำอย่างเดียว <laughs> ช่วยทุกอย่างครับเป็นพี่เลี้ยงนะครับเกิดปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้แก้ไขปัญหายามวิกฤตได้ตลอดประทับใจในครอบครัวนี้มากครับคือครอบครัวตราคูน
สวัสดีครับ ผมนายหนึ่งสยามตางมูลนะครับหรือว่าน้องเทตาคูนนะครับเป็นพนักงานประจำพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสำหรับทีมงานแพนโปรตาคูนของเรานะครับเราจะคิดว่าทุกๆสวนที่เราเข้านะครับเปรียบเสมือนสวนของเราเอง โดยเข้าไปที่เกษตรกรที่มีหลักการจัดการที่มีคุณภาพ แล้วก็เน้นในเรื่องของการนำหลักวิชาการไปปรับใช้ให้เข้ากับสถานที่ หรือการวางแผนในแต่ละพื้นที่ให้เหมาะสม เพื่อที่ให้เกษตรกรสามารถวางแผนในการรับมือปัญหาที่เขาจะต้องเจอในอนาคตได้ครับ สำหรับการผลิตทุเรียนนอกฤดูนะครับมีความยากกว่าการผลิตในฤดูครับเพราะเนื่องจากว่าจะมีอยู่ 2 ปัจจัยที่มีผลก็คือในส่วนของปริมาณน้ำฝนสำหรับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับปริมาณน้ำฝนจะมากกว่าจังหวัดอื่นที่ทำทุเรียนเหมือนกันในส่วนภาคใต้ ปริมาณน้ำฝนจะมีผลในช่วงของการกระทบแล้งเพื่อการเอาดอก และช่วงที่2คือการผสมเกสรก่อนดอกบานรวมไปถึงช่วงหางแย้ครับและอย่างที่2ก็คืออุณหภูมิและแสงครับเนื่องจากปริมาณน้ำฝนที่ค่อนข้างมากทำให้อุณหภูมิและแสงมีน้อยส่งผลในช่วงของการผลิตทุเรียนในพื้นที่ ดังนั้นนะครับเกษตรกรในพื้นที่ควรที่มีวิธีการจัดการและวิธีการรับมือเกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้ไว้ด้วยครับ สำหรับผมนะครับการผลิตทุเรียนนอกฤดูต้องมีการจัดการที่ดีการวางแผนร่วมกันระหว่างตัวของพนักงานแล้วก็ตัวของเกษตรกรเองโดยเราจะมีการวางแผนทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวโดยมีการวางแผนในเรื่องของการเอาดอกว่าเราควรที่จะเอาช่วงไหนจังหวะไหนเวลาไหนที่ควรจะเอาการสะสมอาหารอย่างไรเพื่อให้ออกดอกรวมไปจนถึงการจัดการเรื่องธาตุอาหารว่าแต่ละช่วงควรใช้ธาตุอาหารอย่างไหนตัวไหนและเนื่องด้วยในสภาพพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชฝนค่อนข้างเยอะอยู่แล้วฉะนั้นเรื่องโรคและแมลงจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เกษตรกรจะมองข้ามไม่ได้ สำหรับโรคที่สำคัญนะครับในโซนพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็จะมีโรคไฟทอปธอร่าซึ่งจะมาตั้งแต่ช่วงของการฟื้นต้นทำใบแล้วก็จะมาในช่วงของผลซึ่งที่นี่ฝนจะตกเยอะฟ้าจะปิดตลอดฉะนั้นเชื้อโรคจะระบาดค่อนข้างหนักและอีกโรคหนึ่งก็คือโรคฟิซาเรียมที่จะเข้ามาทำลายหลังจากไฟทอปธอร่าลงสำหรับเรื่องของแมลงที่ลงนะครับในช่วงนี้ก็จะมี ตัวของหนอนเจาะผลหรือหนอนเจาะเมล็ดนะครับหนอนเจาะเมล็ดจะเข้าช่วงของทุเรียนระยะไข่ไก่ก็คือช่วงนี้เขาจะเข้าไปฝังแล้วก็ไปกินเมล็ดข้างในแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเพลี้ยแป้งเพลี้ยปิวฝ้ายก็จะเข้ามาในช่วงนี้จะมาดูดกินผลอ่อนหรือดอกทุเรียนดังนั้นเกษตรกรก็ควรที่จะมีการพ่นกลุ่มสารป้องกันกำจัดสิ่งเหล่านี้ตลอดแล้วก็มีการเน้นพ่นให้ละเอียด และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือองค์ความรู้ของชาวสวนชาวสวนเองต้องมีองค์ความรู้ที่ดีนะครับเพื่อที่จะสามารถก้าวไปข้างหน้าต่อไปเพราะว่าโลกของเราหมุนตลอดผมเชื่อนะครับว่าเกษตรกรคนเนี่ยสามารถที่จะผลิตทุเรียนที่มีคุณภาพได้ถ้าหากว่าเรามีเวลาแล้วก็ใส่ใจกับเขาจริงๆครับ